สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็ มาติดตาม มาอัปเดตต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ที่บ้านต้นนี้นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนานเลยนะครับ ก็เป็นต้นทุเรียน ที่ได้มีการแยกไข ในเรื่องของโคกแห้งเนาะ ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ ตอนนี้ก็ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ สามเมตรห้าสิบ ลักษณะใบก็ดูเหมือนจะ ไม่เขียวเข้มเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีสีเหลืองบ้างนิดหน่อย แต่ก็เป็นการให้ปุ๋ยเนาะ ให้ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้ร่วมกับอินทรีย์เคมี ตอนนี้ผมก็ใช้ สิบสอง สามสาม อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นต้นทุเรียนที่ปลูกตามปกติ เป็นทุเรียนที่ไม่ ไม่มีโปรแกรม ที่จะทำดอกนะครับ ก็เลี้ยงไปตามธรรมชาตินะครับ ต้นยังเล็กอยู่เนาะ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ใช้ร่วมกับปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับขี้ไก่อัดเม็ดก็คือปุ๋ยอินทรีย์ ส่วน อินทรีย์เคมีก็เป็น สิบสอง สามสาม เนาะ ก็ใช้ร่วมกับธาตุรองอาหารเสริมก็มีพ่นให้บ้างนะครับ ส่วนในเรื่องของ ยาเกี่ยวกับแมลง ก็ใช้เป็นอินทรีย์นะครับ เพราะว่าที่บ้านเนาะ ไม่ใช้เคมีนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ยิปซัมนะครับผมก็หว่านยิปซัมให้ไปรอบหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณสองเดือนนะครับสองเดือนที่ผ่านมา เป็นการโรยยิปซัมยิปซัมนะครับยิปซัม ก็จะช่วยในเรื่องของ ทำให้ดิน ไม่มีอาการหนาแน่นจนเกินไปเนาะ ดินตัวนี้ผมก็ นำมาจากที่สวนนะครับใส่ท้ายรถมา ใส่มาวันละกระสอบนะครับก็มาทำเป็นโคกเนาะ โคกแล้วก็ปลูกนะครับ เป็นดินหินลูกรัง ผสมกับดินเศษใบไม้นะครับ ตอนนี้แดด ร้อนนะครับผมก็ไม่เดินไปใกล้ๆนะครับแดดมันร้อนก็เดินก็ดูอยู่ตรงตรงนี้นะครับ ดูอยู่ตรงนี้ นะครับใบจะออกเหลืองนิดนึงนะครับ เหลืองนะครับ มันก็จะมีเขียวบ้าง ที่เป็นส่วนที่มันเขียวเนาะ อีกหน่อยมันก็จะเขียวนะครับอีกหน่อยก็จะเขียวเพราะว่าผมพ่นเกี่ยวกับธาตุรองแล้วก็อาหารเสริมให้นะครับ วันวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ